ข้าได้รับโทษอย่างไรหรือเจ้าคะ
เจ้าตกนรก
ไม่แปลกหรอกเจ้าค่ะ ทำบาปทำกรรมซะขนาดนั้น ถ้าไม่ตกนรกก็ไม่รู้ว่าจะชดใช้กรรมอย่างไร
ชาตินั้นก็คือชาตินั้น ชาตินี้ก็คือชาตินี้ จงแยกแยะตนให้เป็นเพียงผู้ดูเถิด มนต์กฤษณกาลีอยู่เหนือกาลเวลา แต่ไม่เหนือกรรม ผู้ใดทำสิ่งใดไว้ย่อมต้องได้รับผลที่สาสมกัน ในเมื่อรู้ว่าเคยกระทำผิด แล้วสำนึกในผิดนั้น ก็จงกระทำตัวเสียใหม่ อย่าให้อารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผล เหนือความรู้สึกนึกคิดที่ดีงาม บัดนี้ เพราะพระเรืองฤทธิ์ผู้นั้นต้องการช่วยเหลือนางอันเป็นที่รักของเขา และผลบุญของเกศสุรางที่มอบให้วิญญาณของเจ้า เจ้าจึงหลุดพ้นจากแดนนรก จนได้กำเนิดใหม่ในร่างของแม่หนูพุทธตาล ที่หมดบุญไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ในกาลเวลาที่เจ้าจากมา พระนางอาทิตยา แม่หญิงกาลเกต และนางกำนันสองคนนั้นก็ด้วยเช่นกัน นางผินนางแย้ม จากกี่พันปีก็ไม่พ้นที่จะต้องมารับใช้เจ้าและเกศสุราง จนกว่าจะหมดเศษกรรมกันไป
แล้วทำไมข้าต้องได้มารู้ความจริงนี่ด้วยล่ะคะทำไมต้อง ยุคอยุธยาล่ะคะ
ชาตินี้ จะเป็นชาติสุดท้ายที่เจ้าและเกศสุรางจะได้ลบล้างผลกรรมที่มีร่วมกันเมื่ออิทธิฤทธิ์ของมนต์กฤษณกาลี ผสมผสานกับบุญญฤทธิ์ของพระเรืองฤทธิ์ ที่เป็นอนาคตชาติของออกยาวิสุทธิสาคร จึงเกิดเหตุประหลาดเช่นนี้ขึ้น และด้วยข้าเคยเป็นบิดาของเจ้า จึงมิอาจเพิกเฉยได้ ข้าเอง ก็ได้รับผลการกระทำของตนเช่นกัน
นี่ออกยาวิสูตรสาครคือหลวงพ่อเรืองฤทธิ์เหรอคะเนี่ย เขาดูระแวงข้าจะตาย แต่หลวงพ่อเรืองฤทธิ์ใจดีสุดๆ พอได้รู้ว่าตัวเองเคยทำอะไรไว้เคยเป็นใคร มันไม่สนุกเลยนะคะ ดีแล้วล่ะค่ะที่มนุษย์เกิดมาแล้วลืมอดีตชาติ
ลืมทุกอย่าง แต่ไม่ได้ลบกรรมที่เคยกระทำมาดอกนาเจ้า
มันก็จริงค่ะ แล้วนี่ยังไงต่อเหรอคะ ข้ายังไม่ตายใช่ไหมคะเนี่ย
ยังไม่ตาย แต่เจ้าต้องเลือก ว่าจะกลับไปยุคปัจจุบัน ไปหาป้าของเจ้า หรือจะกลับไปยุคอยุธยา เมื่อเจ้าเลือกแล้ว คัมภีร์กฤษณกาลีก็จะหายไปจากสามโลกตลอดกาล และเส้นแห่งกาลเวลา ส่วนหนึ่งก็จะเริ่มต้นใหม่ จงเร่งเลือกเถิด ว่าจะอยู่ที่ใด
ให้ข้าเลือกระหว่างคุณป้ากับคนที่ข้ารักเลยเหรอคะ ใจร้ายจริง
ผู้ชายคนที่ว่านั้น คืออนิลบท